วิธีวางโครงสร้าง E-Book ให้จบเล่มใน หนึ่ง วัน สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมแบงค์นะครับกับช่วงที่มีชื่อว่าเขียน E-Book ฮุกเงินล้านล้านล้านกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงวิธีวางโครงสร้าง E-Book ให้จบเล่มใน หนึ่ง วัน วันนี้ก็จะมาบอก trick ในการวางโครงสร้าง E-Book ให้จบเล่มนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในการเขียน E-Book นะครับอาจจะมองภาพไม่ออกว่าเฮ้ยเวลาฉันจะวางคอนเซปต์ E-Book ทั้งเล่มเนี่ยมันต้องวางยังไงนะครับเวลาที่เราไม่วางโครงสร้างเนี่ยมันจะทำให้เหมือนแบบทำไปเรื่อยเหมือนเขียนไปเรื่อยอะครับหลายๆคนนะครับเป็นนะลูกศิษย์ของผมหลายๆคนเนี่ยเข้ามาหาผมเนี่ยมีความกังวลตรงนี้มากๆเลยนะครับเขียนไม่จบเล่มบ้างล่ะไม่รู้จะเขียนอะไรบ้างล่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณวางโครงสร้างมันจะทำให้คุณเนี่ยเขียนจบเล่มแล้วใช้เวลาในการเขียนเนี่ยเผลอๆเนี่ยใช้แค่วันเดียวเองแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเขียนเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรด้วยนะถ้าเกิดว่าเนื้อหาของคุณเนี่ยมันอาจจะเยอะหน่อยนะครับการวางโครงสร้างของคุณเนี่ยวางไว้เยอะเลยมันก็ต้องลงรายละเอียดเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณวางโครงสร้างแบบว่าไม่ได้เยอะมากนะครับการ transform ของผู้คนของคุณเนี่ยคุณสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงโดยการวางโครงสร้างแค่แบบไม่กี่ขั้นเนี่ยก็สามารถที่จะปลดล็อกให้กับเขาได้แล้วหรือว่าช่วยยกระดับให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้แล้วเนี่ยเท่านั้นก็พอแล้วนะวางโครงสร้างโดยการที่เขียนออกมาให้เป็นหัวข้อเยอะที่สุดคือให้นึกถึงเขาอ่ะคนที่ไม่รู้เนี่ยเอาตัวเราเนี่ยจากตอนนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมมองกลับมาครับว่าคนที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เนี่ยเขาจะต้องรู้อะไรบ้างเขาควรจะรู้อะไรบ้างเขาถึงจะกลายเป็นผู้รู้แล้วในแต่ละสารบัญนะครับในแต่ละหัวข้อเนี่ยมันเหมือนเป็นการขึ้นบันไดทีละขั้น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 เปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้เนี่ยกลายมาเป็นคนที่รู้เนี่ยทุกๆ ครั้งที่เขาเลื่อนอ่าน E-Book ของเราเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เขารู้ภาพรวมทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับอยู่ที่ว่าเขาจะเอาไปทำหรือไม่ทำอีกเรื่องนึงนะแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาได้รู้แล้วและการวางโครงสร้างในวันนี้นะครับ key ง่ายๆเลยคือคุณนึกถึงเขาให้ได้มากที่สุดเอาปัญหาของเขาหรือเอาสิ่งที่เขาควรจะรู้เนี่ยครับ list มาเป็นหัวข้อไม่ว่าจะเป็นการเตรียมวัตถุดิบการเตรียมอุปกรณ์ขั้นตอนในการทำ detail ต่างๆนะครับรวมไปถึงขั้นตอนการทำการคำนวณต้นทุนไปจนถึงการจำหน่ายเห็นไหมในทุกๆขั้นตอนเนี่ยมันเหมือนเป็นหัวข้อแต่ละหัวข้อ list ออกมาแล้วมันก็คือสารบัญหนึ่งสารบัญเนี่ยอาจจะมีสิบหัวข้อแล้วเขาอ่านจนถึงบทสุดท้ายเนี่ยครับเขาได้รู้แม้กระทั่งแบบว่าวิธีการคำนวณต้นทุนกำไรในการขายยำอะไรทำนองเนี้ยให้วางโครงสร้างให้ละเอียดนะครับว่าหัวข้อหรือปัญหาของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วพอเวลาคุณสามารถเขียนถ่ายทอดแก้ปัญหาให้กับเขาได้เนี่ยเวลาลงรายละเอียดเนื้อหาครับคุณจะรู้ว่าอ๋อปัญหาเนี้ยต้องแก้ด้วยวิธีนี้ปัญหานี้ต้องแก้ด้วยวิธีนี้คุณจะสามารถลง detail เนื้อหาลงไปได้ไม่ว่าจะเป็นการเขียนผ่านทางตัวหนังสือนะครับหรือว่าใช้ภาพประกอบหรือใช้ คิว อาร์ Code เป็นวิดีโอก็ย่อมได้หมดแล้วนี่ก็เป็นวิธีการวางโครงสร้าง E-Book ให้จบเล่มใน หนึ่ง วันนะครับผมก็ไป วางโครงสร้างกันให้ดีๆนะครับแล้วเวลาที่คุณวางโครงสร้างแบบชัดเจนแล้วเนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะว่าจะต้องแบบว่าสิบบทหรือว่ายี่สิบบทหรือสามสิบบทนะครับถ้ามันแบบว่าจบได้ภายในสี่บทห้าบทก็ทำได้หมดนะครับอย่างที่บอกนะว่า E-Book เนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับว่าที่คุณจะต้องแบบว่าเขียนในจำนวนหน้าเยอะๆยิ่งง่ายยิ่งจบเร็วยิ่งกระชับและเขาแบบว่าสามารถที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่คุณถ่ายทอดเนี่ยให้ได้ไวที่สุดได้มากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดีนะครับผมนี่คือ key ในการทำ E-Book ให้ success นะครับผมแล้วสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ trick และเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเขียนการเขียน E-Book การเขียนบทความการเขียนหนังสือเล่มนะครับผมใครที่มีความฝันอยากจะมีหนังสือเล่มของตัวเองหรืออยากจะมี E-Book ของตัวเองก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคเหล่านี้เนาะโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม